สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันพฤหัสที่ ยี่สิบ เมษายนนะฮะ เอ่อวันนี้ไม่ได้ถ่ายอะไรนะฮะก็อย่างที่เห็นนี่แหละฮะ <laughs> จะนอนแล้วนะอาบน้ำไปแล้วเรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยไม่ได้ทำอะไรเลยนะวันนี้ก็ เอ่อตอนแรกก็กะจะลงไปทำงานข้างล่างกันนะแต่ว่า ลูกค้ามันน้อยฮะแม่ก็เลยไม่ได้เรียกลงไปก็ นั่นแหละ <laughs> พนักงานสามคนทำพอแบบตอนนี้ช่วงปิดเทอมมันลูกลูกค้าแม่งแบบ โล่งชิบหายนะโล่งเกินโล่งเหมือนมันวังเวงมันป่าช้านะฮะเพราะมันไม่มีนักศึกษาไม่มีใครอยู่เลยพวกอาจารย์ก็ไม่อยู่พวกอาจารย์ก็ พวกอาจารย์เขาก็จะอยู่ทำไมอะเขาก็กลับบ้านไม่อะไป หาครอบครัวอะไรอย่างงี้เขาเหมือนกันนะก็เหมือนนักศึกษาแหละอาจารย์เขาก็ไม่มีอะไรให้สอนเนาะอืม นั่นแหละฮะ เออนี่เดี๋ยวผมก็นอนแล้วอ๋อเออวันนี้วันนี้วันนี้ผมไปเช็คเกรดแล้วก็เห็นแล้วนะฮะว่าเกรดออกเรียบร้อยนะฮะไม่มีติด F นะเทอมนี้ก็ไม่มีอะไรเหลือแล้วนะฮะก็เดี๋ยวพอผมเรียนในซัมเมอร์นี้เสร็จผมก็จบแล้วนะฮะจบอย่างแน่นอนหน่วยกิตครบนะฮะเพราะผมไม่ติด F นะฮะแต่รู้สึกรู้สึกโล่งมาได้ในอันดับหนึ่งนะฮะก็เหลืออีกอย่างเดียวก็จบแล้วนะฮะ แต่ตอนนั้นก็ไม่มีอะไรละผมปิดคลิปเอาสั้นๆไว้แค่นี้แล้วกันนะฮะเพราะมันไม่ไม่มีอะไรจริงๆแล้วเมื่อวานก็ถ่ายตอนไป ไปทำบัญชีธนาคารใหม่อย่างเงี้ยนะฮะวันนี้ถ่ายนิดเดียวก็พอนะผมง่วงอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าไงไปเจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ